ณวโรกาสปนีกระผมพระมหาชินกิจอิทธิยโน ซึ่งเป็นพระรูปพระลานจะได้ซักซ้อม ก่อนล่ำมหาศาสตร์หรือก่อนเทศมหาศาสตร์ ในการที่หนึ่งคือการทัศพรจับตอนนั่งพุทธดี ได้ขอฟ้อนแก้วสิบประการ ต่อพระองค์อินทาธิราชถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้รู้มาก่อนผู้เรียนมาก่อนด้วยกับสาธุ บัดนี้ นะ วางโอนอลาเปียเอ้ย นะ ตั้งแต่เก เลียนเจยังในยอ ดินก็ยังได้ปันนา นำกันบ่ได้การตักบาตรยาน้ำกะวังรวมดอกความบนน้ำ เอากุศลเฮายังได้สร้างกฐินทางยังได้แต่งเป็นผัวห่างเมียแพงตั้งแต่ปางก่อนกี สร้างเลียดอกหังการนะ อ่านสาจานใจ เด เว้นมีแต่ศาสตร์ก่อนนอนกะนอนบ่ได้คิงกะดังดอกเคลื่อนแข็ง อันว่าป่าที่พร้อมดอกไม้เหี่ยวบ่มีหอมดอกกระยอมบ่มีบาน มนมองสูญเศร้า นะอันว่าเทวีเงาพุทธดีนังนาปรารถนาอยากได้พระพร แก้วเป็นเกลืองทรง นะตรงกับคำเฮาเอินตาจะบอนขึ้นก่อนมีสิบตอนบอกไว้ พระนาง ไทยที่เก้าขอ นะ เอิงขอหนึ่ง นเมื่อขาลงไปเกิดกรรมประเทศทินแดนใดก็ตามทอนคอยเป็นไม่สีแม่เมืองเป็นเจ้าคอยมีสาวใส่นั่งสนมดอกพ่อมื่น ของขับเสียบสองแขนแขนไข่คุยละบามนะก็สองนั้นคอยตาสองกำกันดำดีดอกปีปอนนะเป็นดังตาลูกเนื้อยาขาวมัวดอกคนมัว ไปในแล้วเห็นแล้วกันหลงตายจะเมงเมื่อยถึงมากถึงอยากได้ เห็นแล้วเปิดบ่เป็นนะก็สามนั้นยาให้เว้นกิ้วโกงกันสอนไผได้มาแล้วเห็นสร้างกาเส้นเป็นบา ใช้ได้มาเห็นแล้วเล่นไงบ่เตืองต่อพอแต่ยิงกิ้วไปผู้ใส่ลมทำกัน นะ เอิ้นก่อสีนั้นแม่นสิไปเกิดกรรมสถานดินแดนใดก็ตามทอนนามก่อนกองนางชื่อว่าพุทธดีนั้น ให้เขาพากันเดินพุทธดีคือเก่าขอแต่พระพี่เจ้าประทานในกระหม่อมจันนะก่อนนั้นย้ำก็มีลูกน้อยเกิดก่อนให้เป็นไส้ก่อยเป็นผู้มีบุญหลายก็ลื่นกว่าคนทั้งกาย ยามเมื่อพุทธดีเท่าไปหลังพอได้เพิ่งฝูงคนทุกข์ขมอดให้มาแล้วได้เพิ่งพา นาง ให้ได้เป็นใจกาปวงภาษาสมเชิญมนุษย์ไต่ลงพื้นในลือแต่แต่ผู้เดียว นาง ของอกนั้นยามกะมีลูกน้อยเกิดความในคันก้อยกายากลมงามกะดังเงายังน้อย ก้อยหน้าพี่เกียงเพียงกันจันเก่ายาได้เป็นเราเป่าให้เก่าเอิ้นว่าแม่มัน ขอเจ็ดนั้นเติมเพิ่ม ให้นมตุ่มพอดีอย่าได้มีเวลาย้อนยันลงใด ก็แปนั้นคอยเจสาเตียนกันนำดีปีปอนเสียนหลอดหลอดคือดังเท่าอยู่น้ำกระดก ดำด้วยสะอ่อนสะโลย ขอเก้านั้นคอยกายาน้อมพุทธดีงามควางคอยใส่ซองแกงแยง ปืนดังประจันนะแม่นว่าอยู่ว่าอยู่ในไว้แก่ปูนปัจจิมคอยกายากลมงามกระดังเงายังน้อย คอยกายาคอย คือสาวขึ้นไหม คอยเป็นคือจังสาวสำเล็กคือจังสาวสำน้อยกำลังขึ้นไม่กะน้อง ข้อที่เสียบเดินนาน้องขอจากพระอินทาน้ำ คอยมีปัญญาเจียบแหลมลือกองคอยปัญญาน้องคมไกทั้งสลาดเป็นนักปราชญ์ ไตเป็นเพื่อนลือแต่แต่ระนางฝูงโมโทสาให้พันธนังมัดผูกฝูงเขาติดโทษต้องตวนโสยปล่อยไป กันพระพ้นใจแก้วสิบประการนังนั่งว่ามานี้ คอยพระองค์จงประสิทธิ์ประสาทให้ นะพระนาง ไทย นะ ดังประสงค์นั้นต่อน้ำนะเพียงพระองค์